รถติดๆกันนี่ก็เป็นซุ้มแทงสนุก หม้องนี้ก็เป็นหม้องขึ้นของ แต่ละคนเดียวกัน แต่ละคนเดียวกัน ว่าซั้น <chuckles> แต่ละคนหลายช่องเนาะ เพิ่นสิปังอยู่ดอก เพิ่น พี่รัฐ เลา FC หลาย เลาะบ้านหลาย เลาะไปต่างประเทศแหน่ กันเองเลาะแล้วก็คือเก่าล่ะ เลาะแล้วก็เงียบคือเก่า แต่ก็ไปให้กำลังใจกันคือเก่าแหละ ต่อให้ช่องกันเองเงียบ กันเองก็จะไลฟ์เหมือนเดิม สู้ไม่ถอย <chuckles> ความพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่น ฝนตกบ่ทางยโสอะ อากาศร้อนร้อน อืม วินครับวิน อาชีพไผอาชีพมัน อืม โอ้ หลายเด้อเนาะ ว่าแผ่นน้อยน้อยสั้นสั้นบ่แม่น มีแผ่นสั้นแผ่นยาว มีกระชิด แผ่นสังกะสีล่ะ คนอื่นมีกระชิดซื่อซื่อเนาะ เป็นรูรู เฮ็ดจั่งซี้เพิ่นก็อยู่ได้เนาะ แอ้มสังกะสี หยังวะ ช่องสองคนผัวเมียมี70บ้าน ป๊าดโถ คือเฮ็ดได้เบิด อีเมลตัวเดียวกันบ่ แต่ขนาดของกันเองน่ะ Gmail อั่น สองเครื่อง Gmail ตัวเดียวกัน ลางเที่ยเขาส่งมาไปหาอยู่ พี่รัฐ ถ้าสมมุติว่าเราติดเหลืองนี่เราต้องไปแก้จั่งใด แต่ว่าผ่านก่อนจั่งค่อยสิไปแก้ หรือให้เราแก้ตอนนี้ลบทิ้ง แต่หาคลิปบ่พ้อแหม หาคลิปไม่เจอ ทำยังไงดี อ๋อ 10บาท โอ๊ย 70บ้าน ขยัน 70บ้านเด้อ <chuckles> ปัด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  ทำได้ยังไงเนี่ย มีหลายเครื่องก็คือว่าล่ะเนาะ มีหลายเครื่อง จนฟ้าจนฝน เขาส่งแข่งกันแล้วตอนนี้ เขาเลิกแข่งมาแข่งกัน เสียงพระ <chuckles> มาต่างประเทศเด้นี่ฝั่งนี้มีแต่พม่า อื้อฮือ เบิ่งกันเอ้ย เย็นว้าว เย็นดีเลย อืม ยังเพราะว่าต่างจังหวัดบ่ได้เนาะ ต่างจังหวัดคนเยอะกว่านี้ อุ๊ย บรรยากาศดีกว่านี้ อืม